ครับสวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องน้ำย้อนเข้าใต้ไม้เชิงชายแล้วเข้าไปกับฝ้ารอบนอกนะครับคือบ้านทรงนี้หลังคาทรงนี้นะครับผมเป็นทรงหมาแหงนโมเดิร์นเนี่ย คือน้ำเนี่ยที่ย้อนเข้าไป ติดตัวฝ้ารอบนอกได้นะครับคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเพราะว่าตัวฝ้ารอบนอกเนี่ยยื่นลงไปต่ำจนเกินไปนะครับผมจะเหลือประมาณครึ่งเซนหรือประมาณนี้แหละครับผมน้ำมันถึงได้ย้อยเข้าไปได้นะครับก็จะเห็นคราบน้ำนะครับผมคือถ้าทำโครงหลังคาเหล็กลักษณะที่ผมทำเนี่ยจะไม่มีเลยครับปัญหาพวกนั้นเพราะว่า ถ้าไม้เชิงชาย8นิ้วหรือ6นิ้วก็พ้นแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่โครงเหล็กนะครับผมอย่างโครงเหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กกล่อง4 คูณ 2นิ้วทั้งหมดนะครับเป็นตัวเมนหลักนะครับผมคือบ้านเป็นทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับผม คือวิธีทำเนี่ยเราจะประกอบทีเดียว3ตัวหรือจะขึ้นประกอบข้างบนก็แล้วแต่นะครับแต่จุดสำคัญของมันก็คือเวลาเรายื่นออกนอกนะครับ ยื่นออกนอกตัวบ้านเนี่ยโครงเหล็กทั้งหมดจะจบอยู่ที่แค่เสมอเสาบ้านนะครับผมอย่างนี้นะครับผมคือไม่ให้เลยนะครับแล้วก็ไปใส่คานรับ ตัวจันทันนะผมส่วนตัวที่จะยื่นออกนะคือปกติบางท่านก็อาจจะทำยื่นออกกลัวไม่แข็งแรงนะครับเพื่อไปรับตัวจันทันริมนะหรือไปรับโครงชายคานะผมแต่ของเราจะไม่มีทำอย่างนั้นนะครับคือให้จบแค่นี้นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราปิดฝ้ามันจะยากแล้วเราก็ยกตัวยื่นรับจันทันริมเนี่ยเป็นตัวเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งขึ้นไปข้างบนแต่ว่า เวลาเราวางจันทันเสร็จก่อนนะครับคือวางจันทันทั้งหมดนะผมคือบ้านอาจจะใหญ่เล็กกันแล้วแต่แล้วเราก็ปิดหัวปิดท้ายจันทันนะครับผมคือขนาดเหล็กทั้งหมดในตัวนี้ จะเป็นเหล็กกล่อง4 คูณ 2นิ้วหรือจะเป็นเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งก็ได้คือเพื่อไม่ให้หน้าเหล็กเนี่ย มันกว้างมากไปเวลาเราปิดเชิงชายมันจะไม่มิดนะครับผมนี่ลักษณะนี้เลยนะครับปิดหัวปิดท้ายจันทันนะครับผม อันนี้ก็ใช้เหล็กกล่อง4 คูณ 2นิ้วทั้งหมดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะครับตัวยื่นรับจันทันริมที่เป็นสีเหลืองๆจะเป็นเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ เพราะว่าของผมเวลาวิ่งโครงฝ้าเป็นโครงเหล็กนะครับผมเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเนี่ยฝ้ารอบนอก มันจะเสมอ4นิ้วพอดีนะครับผมเนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะติดแปรเราก็ติดกรอบสี่เหลี่ยมให้เสร็จทั้งจันทันริมนะพวกนี้ให้เป็นลักษณะนี้เลยนะครับก็ได้ฉากทั้งหมดนะครับการยื่นของชายคาก็แล้วแต่เรานะครับผมเสร็จแล้วก็ติดแปรนะผม นะครับส่วนตัวยื่นรับจันทันริมมันก็จะขนานไปกับแปรลักษณะนี้นะนี่ครับหน้าเหล็กทั้งหมดเราก็นับได้นะครับแปรเราเท่าไหร่นะผมสมมติแปรเรานิ้วครึ่งนะครับผม แปรนิ้วครึ่งแล้วก็ตัวจันทัน4นิ้วมันก็จะได้แค่5นิ้วครึ่งแค่นั้นเองแล้วก็แผ่นฝ้าประมาณครึ่งเซนประมาณนี้ไม้เชิงชาย8นิ้วยังไงก็พ้นใช่ไหมครับก็ไม่มีเรื่องจะน้ำย้อนนะครับ ถ้าไม้เชิงชาย8นิ้วใช้พื้นที่แค่5นิ้วครึ่งตีซะ6นิ้วก็ยังเหลือ2นิ้วอยู่ดีนะครับผม2นิ้ว5เซนเหลือเฟือนะครับน้ำไม่มีย้อนเข้าไปใต้ฝ้าภายนอกแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับตัวนี้คือตัวยื่นรับจันทันริมครับจากหน้างานจริงนะครับตัวนี้เป็นเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งอยู่ใต้แปรลักษณะนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอามาเชื่อมติดกับจันทันนะครับไปหาจันทันริมนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งโครงฝ้าด้วยเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับวิ่งข้างล่างนะครับอีก2เส้นมันก็จะท้องก็จะเสมอกันทั้งหมดกับเหล็ก4นิ้วที่เป็นจันทันนะครับผมเวลาเราติดฝ้ารอบนอก อีกประมาณครึ่งเซนนะครับกินพื้นที่อีกนิดเดียวนะครับผมประมาณนั้นเอง เพราะฉะนั้นเชิงชาย8นิ้วก็ยังเหลือ6นิ้วก็ยังได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้8นิ้วนะผมเพื่อให้พื้นที่ชายคาของเชิงชายนะครับผมของใต้ ที่อยู่บนฝ้ารอบนอกเนี่ยครับขอบฝ้ารอบนอกเนี่ยจะอยู่จาก เชิงชายห่างกันอยู่ที่ประมาณเกือบ2 นิ้วเลยนะครับผม เรื่องน้ำย้อนขึ้นเนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะครับผมไม่มีนะครับถ้าลักษณะนี้นะครับ คือวิธีลักษณะนี้นะครับหลายๆท่านก็ทำอยู่นะครับผมแต่บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจคือผมพูดอาจจะไม่เข้าใจนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปผมก่อนๆนี้ว่า สาเหตุที่น้ำไม่ย้อนเข้านะครับทำอย่างนี้ก็ไม่ย้อนเข้าหรือจะทำด้วยวิธีอื่นก็ตามแต่นะครับคือให้ไม้เชิงชายเนี่ยมันหย่อนกว่าแผ่นฝ้าเยอะๆนะครับผมอย่างน้อยๆสักประมาณ1 นิ้วนะครับผมถ้าได้มากกว่านั้นก็ดีนะครับเรื่องน้ำที่จะย้อยลงมาจากเชิงชายแล้วมาย้อนหยดเข้าไปใต้ขอบฝ้าเวลามันจะขึ้นคราบเหลืองตัวนี้ฝ้ารอบนอกเนี่ยก็จะไม่มีนะครับผมนะครับปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับผม คือบางท่านถ้าเคยได้ดูคลิปผมก่อนๆโน้นก็อาจจะพอเข้าใจนะครับว่าทำไมผมต้องทำอย่างนี้นะครับพอดีปัญหาเรื่องหน้าฝนมันมาแล้วนะครับบางท่านก็เจอปัญหาลักษณะนี้นะครับ คือวิธีป้องกันปัญหาน้ำย้อนเชิงชายเข้าไปก็ทำลักษณะนี้คือไม่ว่าบ้านทรงไหนนะครับผมให้แผ่นฝ้าเนี่ยมันอยู่สูงเข้าไว้นะครับอยู่สูงกว่าเชิงชายไว้อย่างน้อยๆสัก1 นิ้วนะครับผมใต้ขอบเชิงชายน้ำย้อนก็จะหมดไปนะฮะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ